หัวใจ
ทุ่มเทให้ด้วยใจศรัทธา
เราเป็นลูกกรมหลวงชุมพร ทรงดับร้อนให้ปวง
สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังผ่านทางวิทยุกระจายเสียงของกรมอุตุนิยมวิทยา กระจายเสียงในระบบ เอ เอ็ม หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบเจ็ด กิโลเฮิรตซ์ รวมทั้งท่านผู้ชมผ่านทาง Facebook Live ของกรมอุตุนิยมวิทยาทุกท่านนะคะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการคุยรอบด้านกับงานอุตุนิยมวิทยา ประจำวันพุธที่ สิบเอ็ด กันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ ออกอากาศทุกวันจันทร์ อังคาร พุธ เวลา สิบสองนาฬิกาถึง สิบสองนาฬิกาสามสิบนาทีนะคะ สำหรับวันนี้ดิฉันจุ๋ม สุนีเวสารัชชานนท์ รับหน้าที่เป็นผู้ดำเนินรายการค่ะ และขอแนะนำทีมงานในวันนี้นะคะ น้องเบนซ์กิติชาญชนยุทธนะคะ รับหน้าที่เป็นผู้ผู้ควบคุม Facebook Live ค่ะ และพี่โรสนะคะ โรสปิยาโลนุชิตนะคะ รับหน้าที่เป็นผู้ควบคุมเสียงและรับโทรศัพท์ค่ะ คุณผู้ฟังสามารถร่วมรายงานสภาพอากาศของท่านมาได้ที่เบอร์ ศูนย์ สอง สาม แปด สาม เก้า ศูนย์ ศูนย์ สาม ศูนย์ สอง สาม แปด สาม เก้า ศูนย์ ศูนย์ สี่ ค่ะ วันนี้นะคะ เรามาพบกับท่านวิทยากรในวันนี้นะคะ คุณชาญชัย คุณขออภัยค่ะ คุณชัยชาญสิทธิวรนันท์ ผู้อำนวยการส่วนพยากรณ์อากาศกลาง สวัสดีค่ะพี่ตูนสวัสดี
ครับสวัสดีครับน้องจุ๋มและท่านผู้ฟังทางบ้านทุกท่านด้วยนะครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ก่อนอื่นนะคะ ต้องขอแสดงความห่วงใยกับเหตุการณ์ที่ผู้ผู้ประสบอุทกภัยที่อำเภอแม่สายนะคะ
อือฮึ
จังหวัดเชียงรายทุกท่านเลย แล้วก็เหตุการณ์ดินสไลด์ที่เชียงใหม่ด้วยค่ะ
ครับ
มีผู้เสียชีวิตด้วยค่ะ
อือฮึ
เราจะต้องเฝ้าระวังกันต่อไปใช่ไหมคะ
ก็ช่วงนี้ก็ให้เฝ้าระวังก่อนอีกหนึ่งวันนะครับผมเนื่องจากน้ำทางเมียนมายังเยอะอยู่
อืม
นะฮะถึงแม้ตัวเหตุการณ์ในหย่อมความกดอากาศต่ำจะมีการขยับไปทางด้านตะวันตกของเมียนมามากยิ่งขึ้นที่จะไปทางบังกลาเทศแถบนั้นนะครับผมนะฮะ
ค่ะ
ตัวแปรจะลดน้อยลงไปก็ตามแต่ยังคงมีฝนได้อยู่แต่ก็ปริมาณที่ลดลงแต่จุดที่น่าเฝ้าระวังของภาคเหนือเออตรงบริเวณเชียงใหม่ตอนบนๆนะครับแล้วก็แม่ฮ่องสอนตากแถบนี้นะครับที่ยังเฝ้าระวังในช่วงของวันนี้วันหนึ่งนะครับพรุ่งนี้ก็จะเบาลงทั้งหมดแล้วครับผม
อืม จะเบาลงนะคะ ต้องก็ ติดตามกันก่อนนะคะ ต้องช่วยกันเฝ้าระวังกันต่อไปค่ะ แล้วก็เรามาดูภาพรวมของวันนี้ของ
อืมได้ครับ
ทั้งทั่วประเทศนะคะ
ครับ
ขอเริ่มที่ภาคเหนือก่อนเลยค่ะ
ภาคเหนือนะฮะในของวันนี้นะครับผมนะฝนยังให้การกระจายดีอยู่นะ หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่นะครับผมนะฮะก็อาจจะมีฝนตกหนักเป็นบางพื้นที่นะครับไม่ว่าจะเป็นแม่ฮ่องสอนเชียงใหม่เชียงรายตอนบนๆนะครับผมนะฮะแล้วก็จะมาลำพูนอาจจะมีฝนตกหนักธรรมดานะครับลำปางก็ไม่ค่อยมีเท่าไหร่แล้วนะฮะก็จะเป็นตากมากกว่านะครับส่วนบริเวณอื่นก็เป็นฝนธรรมดาแค่นั้นเองนะครับผมนะฮะก็ส่วนในภาคตะวันออกเฉียงเหนือเองการกระจายฝนอยู่ หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่นะครับฝนตกหนักก็จะเป็นทางเลยหนองคายบึงกาฬหนองบัวลำพูนะฮะสกลนครนครพนมมากกว่านะครับผมนะแต่ยังไม่ถึงขั้นรุนแรงนะครับยังเป็นฝนธรรมดานะฮะ
อืมค่ะ ค่ะ
ครับ
ก็ต่อกันที่ภาคกลาง
ภาคกลางนะครับฝนในวันนี้นะฮะอยู่ในเกณฑ์ร้อยละหกสิบของพื้นที่ได้นะครับคำว่าฝนหนักไม่มีในช่วงของวันนี้นะครับ
ค่ะ อืม
ก็น่าจะเป็นทางจังหวัดนครสวรรค์อุทัยธานีชัยนาทลพบุรีสระบุรีกาญจนบุรีและราชบุรีนะครับผมนะภาคตะวันออกเองเนี่ยการกระจายฝนประมาณ
ค่ะ
เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่นะครับฝนตกหนักก็จะมีเป็นบางพื้นที่นะครับ
ค่ะ
ก็ส่วนมากทางจังหวัดนครนายกปราจีนบุรีระยองจันทบุรีและตราดนะครับผมนะฮะ
ค่ะ
ส่วนภาคใต้ฝั่งตะวันออกนะครับก็ประมาณฝนร้อยละสี่สิบของพื้นที่นะครับผม
อืม
ก็ส่วนมากทางจังหวัดเพชรบุรีประจวบคีรีขันธ์ชุมพรสุราษฎร์ธานีและนครศรีธรรมราชส่วนภาคใต้ฝั่งตะวันตกนะครับมีฝนประมาณร้อยละสี่สิบของพื้นที่นะครับส่วนมากจังหวัดระนองพังงาและภูเก็ตนะครับผมนะ
ค่ะ
คลื่นลมในช่วงนี้นะครับทางด้านอันดามันเองเนี่ย ก็อยู่ประมาณ หนึ่งถึงสอง เมตรนะครับในบางครั้งอาจจะสองเมตรได้ในกรณีที่มีฝนฟ้าคะนองนะครับทางด้านอ่าวไทยแถบชายฝั่งภาคใต้ฝั่งตะวันออกเองเนี่ยคลื่นสูงประมาณ หนึ่งถึงสอง เมตรนะครับบริเวณที่ห่างฝั่งหรือว่าบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองก็จะเป็นประมาณสองเมตรหรืออาจจะมากกว่าสองเมตรได้เป็นบางช่วงของเวลานะครับผมนะสลับทางด้านชายฝั่งภาคตะวันออกเองก็ขึ้นอยู่ประมาณ
ค่ะ
หนึ่งถึงสอง เมตรนะครับบริเวณที่มีที่มีฝนฟ้าคะนองก็จะมากกว่าสองเมตรได้นะครับผม
ค่ะ
นะ
เดี๋ยวเรามาขอรับสายจากทางบ้านสายแรกก่อนนะคะ
ครับได้ครับ
สวัสดีค่ะ คุณพรชัยพระรามห้าค่ะ สวัสดีค่ะ
หรอสวัสดีครับ
ค่ะ
ครับผมผมไม่แน่ใจว่าคนอ่านชื่อชื่อคุณอะไรครับ
เอ่อ จุ๋มค่ะ
เออคุณจุ๋มสวัสดีครับขอสวัสดีที่รปิยาสวัสดีที่ใจชานที่วานันท์และที่ประสานงานเฟซบุ๊กไลฟ์นะฮะ
ค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ก็สั้นๆนะครับ ว่ากรุงเทพเอ่อฝนเริ่มชะลอแล้วใช่ไหมฮะ
ตอนนี้ยังน้อยอยู่ครับผมใช่ตอนนี้ยังไม่ค่อยมากฝนที่ตกลงมาก็เล็กน้อยปานกลางครับผม
ไม่มี ไม่มีฝนหนักแล้วใช่ไหม
ฝนหนักในหนึ่งสองวันนี้ยังไม่มีครับหลังจาก
เมื่อวานนี้ชื่นใจมากนะห้าโมงเย็นมีหกโมงเย็นนี่กรุงเทพมีฝนแล้วที่พระรามห้า
<laughs> อืม
เพราะคิดว่าออกหนักดีนะ
ครับ
แต่ว่าวันนี้ก็คนจับเบาๆไปแล้วนะฝนนะฮะ
ครับ
อืม เอ่อช่วงปลายฤดูฝนปีนี้น่าจะประมาณเดือนเดือนไหนนะครับพี่ประมาณเดือนสิบเอ็ดใช่ไหม
ปลายฤดูฝนก็ ในที่จริงมันเดือนตุลานะแต่ถ้ามันยืดเยื้อก็จะไป ในเดือนพฤศจิกายนที่จะหมดไป
เดือน
ครับจะเว้นภาคใต้
ครับ
ครับ
ค่ะ ขอบคุณคุณพรชัยจากพระรามห้านะคะ เรามาต่อกันที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑล อีกภาคหนึ่งค่ะ
ครับ กรุงเทพปริมณฑลวันนี้ยังให้อยู่ประมาณร้อยละหกสิบของพื้นที่นะครับผมนะ ส่วนมากฝนก็จะมาในช่วงบ่ายค่ำนะครับผมนะเป็นฝนเล็กน้อยปานกลางส่วนใหญ่ครับผม
อื ม โอเค และตอนนี้นะคะ เรา มา ตอบสายจากทางบ้านอีกหนึ่งท่านนะคะ สวัสดีค่ะ คุณเจเจสมุทรสาครค่ะ
สวัสดีครับทั้งสองท่านครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เจเจเพิ่งกลับจากเที่ยวจีนเมื่อวานนี้ครับ
โอ
อื้ม
<laughs>
อิจฉาจังเลย เป็นไงคะ
อ๋ออากาศร้อนมากเลยครับอากาศอุณหภูมิที่นู่นก็สี่สิบองศาเลยครับ
โอ
อื้ ม
ร้อนนะคะ ร้อนนะคะ
<laughs> ครับ
อืมร้อนมากเลยครับ
เป็นไง กลับมา
เออ กลับมาก็เจอฝนเลยครับก็เจอกว่าจะลงเครื่องได้ก็เจอพอดีเจอกลุ่มฝนใหญ่เลยครับ
โอ้ค่ะ
อืม
ระวังรักษาสุขภาพด้วยนะคะ คุณเจเจ
ครับ เออเออวันนี้สมุทรสาครก็เออมีฝนเล็กน้อยใช่ไหมครับ
ก็จะเป็นในช่วงบ่ายๆถึงหัวค่ำนะครับผมที่อาจจะเป็นปานกลางแต่ความรู้สึกเราอาจจะดูว่าหนักได้นะ
อืม อื
<laughs> ครับ
มครับ เออเนี่ยถือเออ เนี่ยเพราะว่าจะจะมีฝนเพิ่มบอกว่าจะมีฝนแบบว่าเพิ่มตั้งตั้งแต่วันที่สิบสามเลยใช่ไหมครับ
ใช่มีแนวโน้มว่าจะเพิ่มขึ้นโดยเฉพาะในช่วงสิบสี่ถึงสิบหก สิบเจ็ดเนี่ยนะครับผมนะ
อ๋อ
ครับ
อ๋อครับโอ้นี่โหนี่ถือว่า นี่เจถือว่าโอ้นี่ถือว่าต่างกันมากเลยเนี่ยอากาศร้อนบ้านเรามันไม่ค่อยร้อนแต่ว่าทางนู้นอากาศร้อนมากเลยครับ
ครับเออจะเจไปช่วงจังหวะที่ทางนู้นฝนมันน้อยอะฮะฝนมาเยอะทางบ้านเรา
อืมค่ะ ค่ะ
มันก็เลยร้อนอีกแบบหนึ่ง
โอ้แบบว่าแบบใครบอกว่าเอ้ยรออย่างเช่นเมื่อเช้าเนี่ยคุณดำรงบอกว่าเจ้าคุณดำรงบอกว่าเออมีอากาศเย็นไม่มีอากาศเย็นเลยมีแต่ร้อนร้อนกับอย่างเดียวเลยครับ
อืม ร้อนก็ร้อนมาก
<laughs> ครับ
<chuckles>
อืมอืมครับถือว่าดีโหครับถือว่าถือว่าเจถือว่าอากาศบ้านเรานี่ถือว่าแบบแบบฝนชุกเลยครับเนี่ย
เออ ค่ะ
ครับ
ครับขอบคุณนะครับ
ค่ะขอบคุณคุณเจเจจากสมุทรสาครนะคะ
ครับผม
มาต่อกับคุณธวัชชัย สะฉะเชิงเทราค่ะ สวัสดีค่ะ คุณธวัชชัย
สวัสดีผอชัยชาญเอ้ยพี่ชัยชาญแล้วก็ดีเจคนใหม่ด้วยครับผม
สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
แล้วก็ผู้ประสานงาน Facebook Live แล้วก็พี่รุตยาด้วยครับผม เมื่อวานที่ฉะเชิงเทราก็สองทุ่มก็ตกหนักอะครับผม
ค่ะ อ
ครับ อืม
ื ม
แต่ว่ามีฟ้าคะนองด้วยอะครับผมไม่รู้ว่าที่กรุงเทพที่กรุงเทพจะถามผอชัยชาญว่าที่กรุงเทพนี่มีฟ้าคะนองหรือเปล่าครับเมื่อคืนนะครับ
อืม ไม่ไม่มีนะ มันแค่ฝนตกเบาๆตอน
ใช่ค่ะ
ตอนบ่ายมั้งนะฮะพอลงมาอีกทีก็เห็นรถเป็นดวงๆแล้วฮะ
ค่ะ ฝนน้อยค่ะ
แต่ว่าที่ แต่ที่ฉะเชิงเทราตกหนักแต่ว่าฟ้ามันไม่ค่อยเปรี้ยงครับมันแค่แค่ฮึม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 อะครับแต่ว่า
อ๋อ
แต่ว่าที่นึกว่าที่กรุงเทพมีพวกฟ้าคะนองด้วยครับ
อ๋อไม่มีครับไม่มี
อืมไม่มีค่ะ
ครับ
แล้ววันนี้จะมีฟ้าคะนองเหมือนเมื่อคืนอีกหรือเปล่าครับผม
ยังมีโอกาสมีอยู่เพราะว่าอากาศที่ ในเขตบ้านเราเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นฝนฟ้าคะนองอยู่แล้วอะนะ ไอ้ตัวนี้ก็จะเป็นช่วงบ่ายๆจนถึงหัวค่ำอ่ะที่อาจจะมีฝนเข้าไปทางด้านฉะเชิงเทราอีกครั้งหนึ่งนะฮะอาจจะเป็นฝนฟ้าคะนองแล้วอาจก็ระวังเรื่องลมกระโชกไว้หน่อยหนึ่งก็แล้วกันนะครับ
ครับ ครับ เรื่องลมกระโชกด้วยใช่ไหมครับผม
ครับ ครับผม
ค่ะ
เออจะถามผอชัยชาญว่าปีนี้จะหนาวมากหรือเปล่าครับปีนี้ครับผม
หนาวมากไหมถ้าในข้างล่างของเราเนี่ยฉะเชิงเทรากรุงเทพเองเนี่ยก็ฉะเชิงเทราอาจจะหนาวกว่ากรุงเทพนะ
ครับ
เพราะ
อ๋อ
ครับ
พื้นที่มันค่อนข้างที่จะ อ่าเอื้อเอื้อต่อการหนาวมากกว่านะครับ
ค่ะ
นะครับ
ฤดูหนาวฤดูครับ
หนาว ฤดูหนาวเราเนี่ยจะเป็นพฤศจิกาอาจจะดีอาจจะเลยไปถึงปลายอาจจะ
ฤดูหนาวจะ
กลางคืนมาก
หนาวไปอยู่หลังจากกลางพฤศจิกาไปแล้วก็ได้นะครับผมนะฮะ
พฤศจิกานี่ยังมีฝนถูกต้องไหมครับ
ใช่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 
พอกลางเดือนพฤศจิกาไปแล้วฝนก็จะหมดใช่ไหมครับ
ก็ค่อยๆหมดลงไปครับผมครับ
สอบถามแค่นี้ครับขอบคุณมากเลยครับสวัสดี
ค่ะ
ครับสวัสดี
ครับ
ขอบคุณคุณธวัชชัยจากฉะเชิงเทรานะคะ
ครับ
มาต่อกับอีกสายหนึ่งนะคะ คุณป้านุ่น ด่านขุนทด โคราชค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดี
จัดการทุกท่านค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะ
ครับ
ผอชัยชาญด้วยค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะ เป็นไงบ้างคะ
จะมีฝนได้ไหมคะ โอ้ยได้แต่ลมแต่แดด
น่าจะรู้ <laughs> ผ่านเราไปอย่างเงี้ย
<laughs>
แดด
เลย
แดดแจ๋เลยวันนี้
<laughs> อืมครับ
อ๋อ แดด ยังไม่ได้ฝน
แล้วจะมีฝนวันไหนคะ
เนี่ยช่วงของ กลางสัปดาห์นี้นะครับที่ฝนเพิ่มและอาจจะมีฝนตกหนักด้วยนะครับ
อืม
ก็ไอช่วงเนี้ยร่องมันจะ
ตำบลหนองไทรแรงจริงๆปีนี้
อื
อืม
ม
ด่านต้นตำบลหนองไทรนะคะ
มา ครับอีสานล่างนี่แรงจริงนะครับ
จ้า
มามาเหมือนจะมาแต่ก็เข้าไม่ถึง
ข้าวก็จะตายแล้ว
เออ
ข้าวโพด
ครับ
ข้าวโพดคอหักแล้วค่ะ
โอ
โอ้คอหักแล้วโอ้แย่เลย
้
มาฝนมาไม่ทันนะฮะ
ค่ะ
ถ้าดูจาก
ค่ะ
ดูจากรูปแบบตอนนี้ก็คือเขาจะมาในช่วงของประมาณสิบสามสิบสี่เนี่ยนะครับเป็นต้นไปและระวังในเรื่อง
จะมาจริงหรือเปล่า
มามาครับ
จะถูกไหมตำบลหนองไทรจะจะได้หรือเปล่า
น่าจะได้นะตัวนี้เพราะว่าร่องมันเลื่อนลงมาแล้ว
อืม
ในช่วงนั้นร่องเลื่อนเลื่อนผ่านเลย น่าจะได้ครับผม
สิบสามสิบสี่
ครับ
ยังอีกตั้งสี่วันข้าวโพดเรียบร้อย
พอทนไหม อืม
ข้าวโพดข้าวโพดสงสัยจะเรียบร้อยแล้วค่ะ
อืม <laughs> ผมก็อยากให้ตกนะแต่มันไม่ยอม <laughs> ตกไม่ถึง
ไปไม่ถึง
ต้องท่วมก็ท่วมน่ะเออมันไม่สมดุลกันเลยสงสาร
ครับใช่ ครับ
ค่ะ
คนน้ำท่วมก็น้ำท่วมก็โอ้ยสงสารเขา
<laughs> อืม
ค่ะ
แต่บ้านป้านุ่นก็แล้งก็น่าสงสารเหมือนกันข้าวก็จะตาย
ใช่ ครับ
ของในไร่ในสวนก็จะตายหมดแล้วค่ะ
อื
อืม
อ่า
มค่ะ
รอรอฝนอย่างเดียว
รอฝนอย่างเดียวเนี่ย
รอก่อนนะ
ค่ะ
โคราชบุรีรัมย์
คะ
บอก
สุรินทร์เนี่ยฝนน้อยไม่จริง
น้อยจริงๆปีนี้
ๆอืมครับ
ฟังกรมอุตุตอนแรกว่าฝนปีนี้ฝนจะดี
อืม
ตานิยาว่าจะมาไม่เห็นมาเลยมันมาอยู่ตรงไหน
อืม <chuckles>
<laughs> มาไม่ถึงครับมาไม่ถึง
<laughs> มันรออยู่
<laughs> ครับ
ค่ะ
ค่ะ
ขอบคุณค่ะมาแน่นะสิบสามสิบสี่นี่
มามามาครับมาครับมาครับอันนี้มาแน่ๆครับ
<chuckles>
ครับ
ค่ะ
ไม่ใช่มาถูกแต่ภาคอื่นที่อื่นนะ
ค่ะ
รู้จักโซนตำบลหนองไทรมั่งอ่ะ
<laughs> ครับรอบนี้น่าจะถึงดีนะครับผมข้าม
ค่ะ
ค่าแบบจำลองไม่เปลี่ยนนะฮะ ตกแน่นอนครับผม
ค่ะ ค่ะขอบคุณค่
ค่ะ
ครับ
ะ
ค่ะขอบคุณคุณป้านุ่นด่านขุนทดโคราชนะคะ
ครับ
มาต่อที่อีกสายนะคะ พี่ออนจากบางประกงค่ะ สวัสดีค่ะพี่ออน
สวัสดีค่ะน้องจุ๋มจ๋า
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะท่านผอชัยชาญหรือชาญชัยคะ
ครับสวัสดีครับ
อืม
<laughs> ชื่ออะไรก็ได้ครับความหมายเหมือนกันครับชัยชาญชาญชัย
ใช่ ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะความหมาย
<chuckles>
ใช่ค่ะ
<laughs> ครับ
เมื่อคืนฝนตกค่ะดีใจ
อืม
ตกนะคะ
อืม ครับ
ตก ปานกลางเป็นฝนปานกลางตกช่วงสั้นๆ
อืม ครับ
ถึงจะไม่มากมายแต่ต้นไม้ก็ชุ่มฉ่ำนะคะ
อืม
ก็ ก็วันนี้ก็อยากให้ตกอีกเพราะตอนนี้ครึ้มนะคะ
อืม
ก็มีลมไม่แรงมาก
ครับ อืม
วันนี้น่าจะตกไหมคะท่านผอ.คะ
ตกครับตกแต่ก็ยังไม่ไม่เยอะนะฮะยังน่าน่าจะใกล้เคียงกับเมื่อวานนะอาจจะน้อยกว่านิดหน่อยครับผม
ค่ะ ก็ขออนุญาตส่งกำลังใจไปที่น้ำท่วมนะคะน่าสงสาร
ใช่ค่ะ
อืมครับผม
นะท่วมเชียงรายเชียงใหม่เนี่ยรู้สึกจะท่วมมานานแล้วนะคะ
ค่ะ
แล้วก็ ขอให้ผู้ที่ต้องการฝนก็ขอให้ได้ฝนนะคะ
ค่
ครับ
ขอบคุณค่ะ
ะ
ครับขอบคุณครับ
น้องทั้งสี่สวัสดี
ค่ะขอบคุณพี่ออนจากบางประกงนะคะ
สวัสดีครับ
ตอนนี้เรามาต่อกันที่ข้อความใน Facebook Live นะคะ คุณกระปุกแดงทักทายสติกเกอร์มานะคะ คุณสุปกรณ์แหลมฉบังชลบุรี ฝนวันนี้จะมีไหมครับ ขอคำคาดการณ์ครับ
คาดการณ์วันนี้มีได้บ้างนะครับไม่เยอะนะครับชลบุรีนะครับผม
อืมค่ะ
นะฮะ
แล้วก็ลมมรสุมทางตะวันตกแถวตาก มีกำลังแรงกว่าเมื่อวานไหมครับ
แถวตราดเหรอ
ตากค่ะ ตากค่ะ
ตากตากเหนือนะฮะ
ค่ะ
อ๋อไม่ได้แรงกว่าเมื่อวานครับผมน่าจะใกล้เคียงกันนะฮะ
อือฮึ
เดี๋ยวก็จะอ่อนลงไปบ้างนะครับในช่วงของวันสองวันนี้นะครับผม
ค่ะ มาที่คุณบำรุงค่ะ ตาคีอำเภอหนองโพ จะมีฝนวันไหน จะตกชุกเดือน รอน้ำฝน รอฝนน้ำไม่มีในสระแล้งแล้วค่ะ
ที่ไหนนะ โคราชอ่ะ
อำเภอตาคลี อำเภอหนองโพ
อ๋อ ตอตาคีหนองโพนครสวรรค์นะฮะนครสวรรค์
นครสวรรค์ป่ะ ค่ะ
เดี๋ยวในช่วงนี้ฝนยังน้อยอยู่นะฮะเดี๋ยวที่อาจจะมีเพิ่มมาก็ที่ร่องกำลังจะเซตตัวและลงมาได้ก็คือสิบสาม สิบสี่นี้ครับ
ค่ะ
นะสิบสาม สิบสี่ สิบห้าได้ฝนอยู่ครับผม
ค่ะ ต่อที่คุณอเนกนะคะ ท่าข้าม อำเภอพุนพิน จังหวัดสุราษฎร์ธานี
ครับ
ใช่ไหม อ่าฮะ ร้อนมากๆครับ จะมีฝนวันไหนครับ
จะมีฝนวันไหนครับ
<laughs> สุราษฎร์ธานี
ช่วง ฝนมาก็มาไม่ถึงเดี๋ยวน่าจะมีในที่เพิ่มขึ้นก็คือในช่วงของสิบสี่ สิบห้านะครับผมที่จะ มรสุมที่มันแรงขึ้นมาน่าจะผ่านจากอันดามันและเข้าสู่สุราษฎร์ได้ครับผม
อืม ค่ะ แล้วก็ทางสัตหีบชลบุรีลมและฝนเป็นยังไงบ้างครับ
ลมและฝนยังอยู่ ลมมาอยู่ในเกณฑ์กลางๆนะครับผมนะฮะ
ค่ะ
ก็คลื่นที่ซัดหาฝั่งน่าจะอยู่ประมาณ หนึ่งถึงสอง เมตรได้นะครับนะฮะแล้วก็ฝนในช่วงนี้สัตหีบเองฝนอยู่ในเกณฑ์เล็กน้อยปานกลางยังไม่เยอะมาก
ค่ะ
นะครับ
แล้วก็สุราษฎร์ธานีมีฝนไหมคะ วันนี้
สุราษฎร์ธานีฝนแค่บางพื้นที่เท่านั้นเองครับผมไม่ได้เยอะครับ
ค่ะ โคราชมีฝนไหมคะ
โคราชในวันนี้ยังไม่ค่อยมีเท่าไหร่นะครับต้องรอในช่วงที่ผมบอกไปช่วงต้นชั่วโมงอะ
เมษา อื
ในช่วงของ สิบสี่
ม
สิบห้า สิบหก ครับผม
ค่ะ แล้วลำปางเป็นยังไงบ้างครับ
ลำปางฝนลดน้อยลงกว่าเมื่อวานแล้วนะครับผมนะ
ค่ะ
ก็คงจะลดได้อีก หนึ่งถึงสอง วันนี้นะครับหลังจากนั้นก็ฝนอาจจะมีมาใหม่แต่ก็ไม่ได้มีปริมาณที่เยอะมากนะครับผม
ค่ะ คุณประสบสุขค่ะ สวัสดีครับ กะเปอร์ระนอง วันที่ สามวันที่ผ่านมาฝนน้อยมากครับ
ครับ
ตกตกหยุดอยากให้เป็นอย่างนี้สักเจ็ดวันจะได้ไหมครับ
อือฮึ เอาไม่ได้ครับ
<laughs> ล็อกไม่ได้ค่ะ
มัน มันเป็นช่วงของเขาอะนะครับเป็นช่วงของเขาแล้วก็ร่องมรสุมที่จะลงมาก็มรสุมก็จะแรงขึ้นด้วยนะครับเพราะงั้นของระนองกับเปอร์เนี่ยก็
ค่ะ
จะเพิ่มขึ้นน่ะก็คือสิบสาม
อืม
สิบสี่นะฮะวันที่สิบสามเนี่ยจะจะเริ่มเพิ่มขึ้นแล้วนะสิบสี่
ค่ะ
สิบห้าก็อาจจะมีฝนตกหนักด้วยนะครับผม
ค่ะ คุณนิดนะคะ อีสานตอนล่างเมื่อไหร่จะมีฝนครับ
ในช่วงที่บอกไปหลายคนแล้ว
ประมาณสิบ
หลังวันที่สิบสี่ไปตั้งแต่สิบสี่ไปนะฮะ
ค่ะ ค่ะ แล้วก็คุณประสบสุขนะคะ แล้วฝนตกหนักจะเกิดขึ้นฝั่งมาวันไหน อันดามัน
อืม
อันอันดามันละ
อืม
ระนองกะเปอร์
เนี่ยฝนตกหนักจริงๆก็สิบสี่ สิบห้านะครับสิบสี่ สิบห้า สิบหกครับ
นาโพบุรีรัมย์มีฝนไหมครับ
บุรีรัมย์มีฝนในช่วงของหลังจากกลางสัปดาห์ไปครับผมนะฮะหลังจากประมาณวันที่สิบสี่ สิบห้าครับผมที่จะมีฝนเพิ่มขึ้นครับ
ค่ะ คุณปริชาติ หนองปรือกาญจนบุรี มีฝนไหมคะ
กาญจนบุรีในช่วงนี้ฝนยังไม่ค่อยมีเท่าไหร่นักนะครับฝนก็จะมีมาในช่วงของ
ค่ะ
สิบห้า สิบหก ได้ครับผม
อือฮึ คุณสมพิศสวัสดี สวัสดีครับ สวีชุมพรมีเมฆมาก อากาศร้อนอบอ้าว แล้วจะมีฝนไหมครับ
ฝนในวันนี้เหรอ
ค่ะ
น่าจะถามวันนี้เนาะไม่ได้ถามอนาคตนะ
<laughs> วันนี้ค่ะ
<laughs> เดี๋ยวดูเรดาร์ของปัจจุบันชุมพรนะที่สวีนะฮะ
ค่ะชุมพรค่ะ
สวีฝนอาจจะมีมาบ้างเล็กๆน้อยๆนะครับผมนะยังน้อยอยู่แล้วก็อากาศจะอบอ้าวนิดหนึ่งครับผม
สวี ค่ะ แล้วก็กุยบุรีร้อนมาก ไม่มีฝน จะมีฝนวันไหนคะ
ฝนไม่เยอะครับฝนเพิ่มก็อย่างที่บอกว่าสิบสี่ สิบห้านู่นแหละครับผมที่จะเพิ่มขึ้นนะครับ
รออีกหน่อยนะคะ แล้วก็วันนี้ถนนรัชดาภิเษกฝนจะตกไหม
โอ้โหถนนรัชดาเลย
<laughs> คุณทิติกะคุณทิติภาค่ะ
<laughs> เออ นะฮะถ้าดูจากแบบจำลองของกรุงเทพเองเนี่ยมีได้นะในช่วงบ่ายแก่บ่ายแก่จนถึงหัวค่ำอะครับผมที่ยังมีโอกาสมีฝนได้ครับผม
บ่ายถึงค่ำ ค่ะ นครราชสีมา บุรีรัมย์ ชัยภูมิ เขาบอกเป็นพื้นที่เงาฝนจริงๆ จริงๆจ้า
อืม
ใช่
มันของชัยภูมิเป็นที่ราบสูงด้วยแล้วก็มีภูเขาด้วยนะอีกด้านหนึ่งรับอีกด้านหนึ่งไม่ได้รับอย่างเงี้ยนะครับเหมือนโคราชนะครับผมนะเพราะงั้นฝนในช่วงนี้ที่ร่องฝนมันจะเซตตัวและเลื่อนลงมาเนี่ยน่าจะได้ฝนในเกือบทุกพื้นที่ของ
ค่ะ
ชัยภูมิและโคราชครับผม
เชียงใหม่จะหมดฝนวันไหนครับ
เชียงใหม่จะหมดฝนฝนน้อยดีกว่านะยังไม่หมดนะครับผมนะฮะฝนน้อยลงนะ
ฝนน้อย ค่ะ
วันนี้ก็จะเริ่มน้อยลงแล้วล่ะนะพรุ่งนี้ก็จะน้อยกว่าวันนี้อีกนะครับหรืออาจจะพอมองเห็นแดดบ้างนะครับแล้วก็จะไปเพิ่มอีกทีก็ในช่วงของสิบสี่ที่อาจจะมีฝนเข้าไปได้อีกแต่ก็ไม่ได้เยอะเหมือนคราวนี้นะครับนะเพราะคราวนี้มันเป็นหย่อมความกดอากาศต่ำที่เคลื่อนผ่านเข้ามานะครับผม
ค่ะ คุณพานุพงศ์ สระบุรีตกแล้วครับ ตกนานพอได้เลยครับ
อืม
ได้ฝนไปแล้วนะคะ คุณออนไอซ์อันอันอันนะคะ พิจิตรมีฝนไหมคะวันนี้
พิจิตรวันนี้มีบ้างนิดหน่อยครับไม่ได้เยอะครับ
ค่ะ สมุยมาอีก มาอีก มาอีกคือ
อยากได้ฝน <laughs> พี่หมวย
ที่สมุย <laughs> อยากได้ฝน
อยากได้ฝนนะฮะ
ค่ะ คุณวรวุฒิ
ฝนช่วงนี้ยังมาไม่ต่อเนื่องกันนะครับนะยังมีเล็กน้อยบ้างบางวันก็ไม่มีนะครับผม
ค่ะ สวัสดีค่ะ ขอสอบถามพายุเบบินคา และพายุดิเปรสชันมีทิศทางเคลื่อนตัวไปที่ไหน กระทบไทยไหม ขอบคุณค่ะ
พายุอะไรนะ
เบบิน เบบินคา
เนบิงคา
ค่ะ
พายุเดี๋ยวนะพอดีว่าไม่ได้ดูมาทั้งหมดนะครับดูเราดูแต่อย่างนี้ตอนนี้
อ๋อ เราตามแต่งาน
<laughs> ก็เลยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมตามดูให้ครับผม
ค่ะอันนี้ขอ ค่ะ เดี๋ยวพี่ตุลตามดูให้นะคะ
ครับ
อุดรจะมีฝนตกหนักไหมครับ
อุดรฝนตกหนักไหมจะมีได้ในช่วงของสิบสาม สิบสี่เนี้ยครับผม
อื
นะฮะ
ม ค่ะ ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวเรามาสรุป สภาพอากาศ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง แล้วก็ลักษณะอากาศ เจ็ด วันข้างหน้ากันเลยนะคะ
ครับ
ค่ะ
ใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเนี่ยก็คือฝนในภาคเหนืออีสานเนี่ยการกระจายยังค่อนข้างดีอยู่นะครับฝนตกหนักจะเป็นบางพื้นที่ภาคเหนือเองส่วนใหญ่ก็จะเน้นทางตอนบนมากกว่านะครับ
ค่ะ
แล้วก็นอกนั้นจะเป็นฝนเล็กน้อยปานกลางนะฮะภาคตะวันออกเฉียงเหนือเองก็อาจจะมีหนักบางพื้นที่เช่นกันก็ยังเน้นทางตอนบนและด้านตะวันออกนะครับผมส่วนบริเวณอื่นก็ยังเป็นฝนเล็กน้อยปานกลางนะครับแล้วก็บางพื้นที่อาจจะไม่ค่อยมีฝนเท่าไหร่นะฮะเนื่องจากว่าเป็นแค่ร่องที่อยู่ข้างบนอยู่นะครับภาคกลาง ภาคกลางฝนไม่หนักนะครับผมแต่มีการกระจาย ออยู่กลางๆประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับภาคตะวันออกมี ฝนอยู่ประมาณร้อยละเจ็ดสิบของพื้นที่นะครับแล้วก็ฝนตกหนักบางแห่งนะครับ
ค่ะ
โดยเฉพาะทางจันทราดนะครับผมภาคใต้ทั้งสองฝั่งฝนไม่ ฝนไม่ได้เยอะนะครับฝนหนักก็คงไม่มีแต่ส่วนกรุงเทพมหานครเองเนี่ยฝนเข้ามาอยู่ในเกณฑ์ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่นะครับแต่ข้ามไปมองในระยะเจ็ดวันนะครับในช่วง หนึ่งถึงสอง วันนี้ฝนยัง ค่อนข้างที่จะน้อยลงไปนะครับสำหรับประเทศไทยตอนบนเพียงแต่ว่าค่าหลังจากสองวันนี้ไปแล้วนะฮะสิบเอ็ด สิบสองเนี่ย และวันที่สิบสามนะครับก็ฝนจะเพิ่มขึ้นทางด้านภาคตะวันออกเฉียงเหนือก็ให้ระวังเรื่องของฝนตกหนักไปด้วยและวันที่สิบสี่ สิบห้า สิบหก ร่องฝนจะค่อยๆเลื่อนผ่านภาคเหนือเข้าสู่ภาคกลางและภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่าง
อือฮึ
ซึ่งก็จะทำให้ในบริเวณดังกล่าวเนี่ยมีฝนเพิ่มขึ้นและมีฝนตกหนักที่หนักมากที่เพิ่มขึ้นด้วยนะครับถ้าดูจากแบบจำลองในช่วงนี้ก็จะมีลักษณะคล้ายๆกับว่าหย่อมความกดอากาศต่ำเคลื่อนมาตามแนวร่องมรสุมด้วยนะครับผม ก็เลยทำให้ในบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคกลางภาคตะวันออกเองเนี่ยอาจจะประสบพบเจอในเรื่องของฝนตกหนักที่หนักมากที่เกิดขึ้นนะครับก็ให้ระมัดระวังและติดตามข่าวของกรมอุตุนิยมวิทยาอย่างใกล้ชิดด้วยนะครับส่วนทางด้านภาคใต้เองมีแนวโน้มว่าฝนเพิ่มขึ้นได้ในช่วงของวันที่
ค่ะ
สิบสี่ สิบห้า สิบหกนะครับเนื่องจากมรสุมที่แรงขึ้นด้วยนะครับ
อ๋อ
และคลื่นลมก็จะแรงขึ้นนะฮะทางด้านอันดามันก็ สองถึงสาม เมตรและทางด้านอ่าวไทยบริเวณที่ทางชายฝั่งภาคตะวันออกและลงมาถึงทางกัมพูชาเองเนี่ยคลื่นอาจจะสูง สองถึงสาม เมตรได้นะครับนะการเดินเรือก็ต้องระมัดระวังและเรือเล็กอาจจะต้องให้งดออกจากฝั่งไปก่อนนะครับวันช่วงวันที่ สิบสี่ถึงสิบเจ็ด สิบแปด นี้ครับผม
โอเคนะคะ ก็วันนี้นะคะ เวลาก็หมดลงแล้วนะคะ เราต้องขอขอบคุณท่านผู้ฟังแล้วก็ท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะคะ ที่ติดตามรายการคุยรอบด้านกับงานอุตุนิยมวิทยาของเรานะคะ และช่วงนี้นะคะ ฝากทุกท่านนะคะ ช่วยกันเฝ้าระวังและติดตามการแจ้งเตือนสภาพอากาศ จากกรมอุตุนิยมวิทยาอย่างใกล้ชิดเลยนะคะ เพื่อความปลอดภัยทั้งชีวิตและทรัพย์สินของท่าน ด้วยความห่วงใยจากกรมอุตุนิยมวิทยาค่ะ ท่านสามารถติดตามสภาพอากาศเพิ่มเติมได้ที่เว็บไซต์เพจ Facebook ของกรมอุตุนิยมวิทยา YouTube TMDRadio หรือสายด่วน หนึ่งหนึ่งแปดสอง และขอขอบคุณท่านวิทยากรวันนี้นะคะ คุณชัยชาญสิทธิวรนันท์นะคะ พี่ตูนนะคะ ที่มาอัปเดตสภาพอากาศให้เรานะคะ
คุณกำลังฟังสถานีวิทยุกระจายเสียงกรมอุตุนิยมวิทยา